สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโรดี้ก็จะมาสอนทุกคนนะคะทำบัคผมยาวกันค่ะทุกคน ก็มีคนสอนไว้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งเครดิตคลิปนั้นไว้ให้นะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ มาทุกคนก็เลื่อนตามเราเลยนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะ ติ๊กตรงช่องสีม่วงให้เป็นติ๊กถูกนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะเห็นตรงนี้นะคะ กดคูณ 5 แล้วก็กด x บวกได้เลยนะคะ มันก็จะขยายศีรษะเราให้ใหญ่แบบนี้เลยทุกคน อย่าลืมทุกคนต้องกดตรงช่องสีม่วงด้วยนะคะ ถ้าไม่กดมันจะไม่ขยายให้นะคะ พอขยายใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็กดไปที่เมนูอีกรอบหนึ่งนะคะ กดตรงนี้นะคะทุกคน พอได้แบบนี้นะคะ ให้เรานะคะ เปลี่ยนชุดนะคะทุกคน เปลี่ยนเป็นชุดอะไรก็ได้เลยนะคะ ก็จะทำได้แล้วนะ นี่เลยทุกคนเป็นยังไงคะทำได้แล้วนะคะ ง่ายๆมากๆเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนลองมาเล่นกันดูนะ เราลองทำกับทรงผมอื่นแล้วนะคะ ปรากฏว่ามันไม่ได้นะคะ น่าจะได้แค่ทรงนี้ทรงเดียวนะคะ ถ้ายังไงทุกคนลองมาทำกันดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ